บวงสรวงได้เลขคล้ายๆเลขตัวเก่านั่นแหละ สามตัวก็ 6
เลขบวงสรวง
15 เลขบวงสรวง 615 ตัวเก่า
นมัสการครับหลวงปู่
บัว
นมัสการ วันนี้ได้เดินทางมาที่วัดป่าพุทธอุทยาน มาตามเลขความฝันหลวงปู่นะครับ เป็นไงหลวงปู่ งวดนี้ฝันหรือยังครับ
ก็ยังฝันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เด้อ งวดนี้
ฝันไม่ค่อยชัด
แต่คิดว่าเขาไม่ให้ ถ้าเขาไม่ให้ก็คือเลขตัวเก่า เพราะมันเคยออกตามหลังตลอดเนาะ
ครับ
มันเคยออกตามหลังตลอด
ออกตามหลังตลอดเนาะ
เลขตัวเก่ามันก็มาเยอะแค่ 35 36 แค่นั้นเอง ก็ไม่มีเลขเยอะ ส่วนมากแต่มันจะให้เลขไม่ค่อยเยอะนะ แต่งวดนี้ตามธรรมดานี่ออกปั๊บวันสองวันนี่เขาจะให้เลยแหละ ปัญหาน่ะ แต่นี่นี่จนบวงสรวงจนเสร็จแล้วยังไม่มีเลย
วันนั้นบวงสรวงอะไรอาจารย์ไม่ได้มาหลวงปู่
บวงสรวงปู่ศรีสัตตนาคราช ตั้งแต่ทำสีใหม่ ยังไม่เคยบวงสรวงเลย ก็เลยบวงสรวงอาจารย์เพชรมาบวงสรวง
โอ้
อาจารย์สมเพชร
โอ้ อาจารย์สมเพชร นั่นแหละ ท่านได้มาบวงสรวง โอ้ เสียดายไม่ได้มา
แกก็ทำดีของแกอยู่ ทำดีมากแหละ
เสียดายติดงาน สุดยอด อาจารย์ แล้วเลขบวงสรวงอาจารย์ได้เลขไหมวันนั้น ครับ
มันก็ไม่เชิงตัวเก่าหรอก 15 ยังไม่มี
นี่เลข
แต่ว่ามันคล้ายๆ กันน่ะนะ มันคล้ายกันกับ 16 15 อะไรอย่างนี้ พอก็ผ่านไปแล้ว 61 60 มันก็ผ่านไปแล้วนี่ 15 อาจจะมา 15 ก็ได้
ครับ ก็คือฝันก็ยังไม่ฝันไม่แม่น ฝัน
ยังไม่แม่นเลย ยังไม่ได้ให้อะไร
ครับ
ไปนอนอยู่พลานเพชรก็ยังไม่ได้ให้อะไรเลย 2 คืนวันนั้นก็ยังไม่ได้ให้อะไรเลย
หลวงปู่ไปพลานเพชรบ่อยไหม
ก็ไปตลอดแหละ ก็เดี๋ยวก็ไปอีก วันนี้อาจจะไปนอนอยู่นู่นเลย
อ๋อ
แต่ 2-3 วันก็ไปนอนอยู่นู่น 2-3 วัน ไปนอนอยู่นี่ 2-3 วัน
ดู ไปสองที่เลยนะอาจารย์ เดี๋ยวงวดหน้าสงสัยจะต้องรอหลวงปู่ที่วัดป่าพลานเพชร เพื่อได้ไปเจอกันที่นู่นเลยนะ
ทางมันไม่ค่อยดีอยู่นี่
ทางนี้ทางมาลำบากแล้วตอนนี้
ยิ่งฝนตกตลอดช่วงนี้นี่ โอ้ย ไม่ต้องพูดถึงในเรื่องทาง
ครับ
เละมากเลย
ทางมาลำบาก
ใครมาเขาก็ไม่อยากมาหรอก แต่รถปิกอัพก็ยังว่า
เดี๋ยวขอดูเลขหลวงปู่เลยเด้อ นี่ FC ไม่ค่อยเยอะ หลวงปู่พุทธอุทยานนี่ท่าน ขอฝากไว้ที่ขาหลวงปู่จะได้เหยียบไว้เลย เลขเก่านะครับ หลวงปู่ให้เลขเก่าตามเลขเก่า เพราะปกติออกเลขเก่าบ่อยนะครับ 35 36 เลขบวงสรวง ปู่ศรีตนาคราช 165 เอ้ย 1615 นะครับ 615 บวงสรวงได้แค่นี้เหรอปู่
แค่นี้ตัวเดียวนี่แหละ
อ๋อ ตัวเดียวโดดๆ นะครับ แคปหน้าจอ FC แคป
จารมาหอยหือ
ครับ FC นะครับ นี่เราก็สัมภาษณ์หลวงปู่แล้วนะครับ
ไว้ตลอดที่บ้าน
เลขเราก็ได้แล้วนะครับ เลขนะครับ เลขวันนั้นมีการบวงสรวงนะครับ
บวงสรวงนะครับ
ปู่สินตนาคราช
ก็รำสวยจน
ปู่สัตตนาคราชเลย FC
ใหญ่แหละ มันนางรำ
นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวพา FC ไปดูว่าบวงสรวงปู่สัตตนาคราชนะ คือเป็นองค์ที่ทาสีใหม่ ท่านบอกว่ายังไม่เคยบวงสรวงเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตพาไปดูนิดนึงครับ ครับ นี่เด้อ FC นะครับ พี่ๆ คุณผู้ชมนะครับ สายพญานาคนะครับ ปู่สัตตนาคราชนี่นะครับ องค์ที่บวงสรวงวันนั้นนะครับ เปิดภูมิเปิดวันนั้นเห็นไหมครับ นี่คือ เป็นการบวงสรวง แอดก็ไม่ได้มานะครับ ในส่วนตัวเลขแล้วก็ที่ปู่ให้เมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็เป็นเลขเก่านะครับ เดี๋ยวนี้นะคือปู่สัตตนาคราช ศรีสัตตนาคราชนะครับ เป็นองค์ใหญ่นะครับ สาธุเด้อปู่เด้อ นะ กายะวาจาจิตตัง อหังวันทานาคา ปู่ศรีสัตตนาคราชนะครับ ลูกหลานขอพรขอโชคขอลาภเด้อนะครับ มาถ่ายทำก็ขอให้ลูกหลานมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มั่งมีศรีสุข ถูกเลขถูกหวย ร่ำรวยเบอร์นะครับ ร่ำรวย ถูกหวยถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆ นะครับ ก็ไม่ได้มาบวงสรวง ฝนตกนะครับ เลขก็ที่ปู่เขียนให้เด้อ FC เมื่อกี้นี้นะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็ฝนตกเปียก เป็นองค์ดำนะครับ นะครับ สาธุ สาธุ ที่วัดป่าพุทธอุทยานนะครับ ผอ. นะครับ ผอ. ดวงเฮงถูกห้างวดซ้อนนะครับ เพิ่งหลุดงวดเดียวนะครับ ไม่รู้มาหรือเปล่างวดนี้นะครับ เพิ่งหลุดงวดที่แล้วนะครับ เข้ามาห้างวดซ้อนนะครับ ห้างวดติดนะครับ จนเอาปัจจัยมาถวายหลวงปู่ทุกเดือนทุกงวดทุกงวดนะครับ งวดละสองรอบนะครับ นะครับ นี่คือปู่ศรีสัตตนาคราชท่านให้มาจุดตรงนี้ได้ตลอดเลยครับ สามตัวบ้าง สองตัวบ้าง ถูกมาตลอดเลยนะครับ ก็คือปู่ท่านให้แม่นมากๆ เลยนะครับ ก็เพิ่งทาสีเสร็จ ทาสีใหม่ก็เพิ่งบวงสรวงเมื่อ วันที่ 20 ที่ผ่านมานะครับ แอดติดงานก็เลยไม่ได้มาเนาะ ก็ต้องขออภัย ตัวเลขก็เขียนให้แล้วนะเมื่อกี้นี้นะครับ เดี๋ยวจะไปให้ดูตัวเลขอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนจบคลิปนะครับ ไปดูตัวเลขอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดูท้ายคลิปตัวเลขนะอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในบริบทที่วัดป่าพุทธอุทยานนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นแม่น้ำนะครับ หรือเป็นเขื่อน หรือเป็นชลประทานนะครับ ชลประทานห้วยภูสิงห์หรือเปล่านะครับ เป็นด้านล่างนะครับ จะเป็นแม่น้ำนะครับ ด้านล่างแม่น้ำภูสิงห์นะครับ กว้างไกลมาก นี่ก็อยู่บนเขานะครับ สาธุ สาธุ ไป เดี๋ยวเราไปดูเลขอีกครั้งหนึ่งนะครับ วัดนี้เป็นวัดป่านะครับ ป่าพุทธอุทยาน มีป่าต้นไม้ใหญ่ๆ บรรยากาศร่มรื่นเหมาะกับการปฏิบัตินะครับ หลวงปู่ท่านไม่เคยให้เลขเยอะนะครับ เลข
ถ่ายรูปแล้วซื้ออันนี้มาดู
ครับ FC สาธุ สาธุ นี่เด้อนะครับ เลขหลวงปู่สรุปมาเลขให้เลขเก่ามาก่อนนะครับ เลขเก่าไปก่อน FC นะครับ แคปหน้าจอไว้ดู แคปหน้าจอไว้ดูนะครับ สาธุ สาธุ นี่เด้อ เลขหลวงปู่นะครับ นี่นะครับ ไม่เยอะครับ มี 35 36 นะครับ 35 36 แล้วก็ 615 นะครับ 615 นะครับ สามตัวเลขบวงสรวงเปิดภูมิเมื่อวันที่ 20 บ่ปู่
ที่ 19
วันที่ 19 นะ เลขบวงสรวงวันที่ 19 นะครับ ก็เป็น 56 นะ เลข พ.ศ. สวยด้วยนะครับ ก็ลองกลับไปดูด้วยนะครับ 615 อาจจะเป็น 516 หรือ 165 แล้วก็แล้วแต่ในจับดูนะครับ เลขนี้ก็เลขชอบ แอดชอบนะครับ เลขสวยนะครับ เลขปู่ก็อย่าลืม 36 นะครับ เลขปู่พุทธอุทยานท่านให้ก็เราจับลงมาก็จะเป็น 56 เหมือนกันเด้อนะครับ ลองดูนะครับ 56 กับ 33 จับลงมาเรียงมาได้นะครับ เป็นเลขตัวเก่า สาธุ สาธุ ขอให้ร่ำลากันไป เฮงๆ ปังๆ ทุกคนทุกท่านเด้อ สาธุ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม ลางๆ เป็น 5
นี่ 5 เห็นไหมนี่
5 ไม่ชัด
5 ไม่ชัด
5 เหมือน
ดูให้ดูอะ
5 เหมือนเป็นพญา เหมือนหน้า เหมือนหัว เหมือนเป็นรูปคน
เต 5 เลยแหละ นี่ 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 นี่
5 เลยปู่
เออ นี่ 5 นี่ นี่ 5 เลย
ปู่เห็น 5 อะไรนะ
530
530 โอ้ นี่ปู่
ดูให้ ปู่ให้ดูอะ
มันก็ไม่ชัด ถ้าไม่ชัดอย่างนี้แสดงว่า
แน่นอนเลย
แน่นอน หลวงปู่ไม่
35 นี่อาจจะมา 35 เลยนี่
โอ้โห เลขหลวงปู่เลยก็ตรงเลย